สวัสดีสาธุชนทุกท่านและศิษยานุศิษย์ขององค์เทพเจ้านาจาซาไท้จื้อปากน้ำ ในเทศกาลตรุษจีน ปีมะโรงหรือปีมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออวยพรให้ทุกท่าน ซิงเจียอยู่อี สิ่งนี้หกใช้ เกเกเพ่งอังหก เกเกหกลกเชียง สื่อเงียบจิ้งโป่โป่โป่เกาเซง ลีโลหงทงไฉง่วงกวางจิ่ง เซอีเองลงหะเกเพ่งอัง ในนามตัวแทนศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อขออวยพรให้ทุกท่าน ทุกครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญในการงานหน้าที่ ค้าขายก็ขอให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เออองค์เทพเจ้านาจาฝากเตือนมาว่าปีนี้เป็นปี มังกรไฟ ขอให้ทุกท่านระระวังอัคคีภัย นะครับ จะเกิดไฟไหม้ นะครับยังไงก็ขอเตือนให้ทุกท่านทุกครอบครัวที่ จะออกไปทำงาน ขอให้ดึงปลั๊กไฟปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย